สวัสดีครับ นี่คือเซตแนะนำแห่งปีเลยนะครับ นี่คือ Silver Collagen Plus Calcium สูตรใหม่ของ Amado นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยก็คือคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากญี่ปุ่นเช่นเคยนะครับแต่ plus แคลเซียมที่ทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานตามปกติในเรื่องของกระดูกและฟัน และใส่วิตามิน K2 กับ D3 นะครับซึ่งต้องบอกตรงว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีกูรูนะครับไปสิงอยู่ในคลับเฮาส์มากมายเขาก็จะบอกว่ากินคอลลาเจนเฉยๆเนี่ยไม่ช่วยหรอกต้องกิน K2 กับ D3 ด้วย Amado ก็เลยใส่ให้ครับเพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติในเรื่องภูมิคุ้มกันนะครับและที่สำคัญครับยังคงใส่วิตามินซีเช่นเคยนะครับตัวนี้ครับใส่แคลเซียมเน้นๆขอข้อแม้เดียวครับอย่าไปชงกับนมอย่าไปชงกับกาแฟ 3 in 1 หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของนมนะครับเพราะว่าเราใส่แคลเซียมจริงๆถ้าเกิดว่าชงกับนมเนี่ยมันจะแยกชั้นเลยนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเราเป็นสูตรเดียวครับที่ยังคงเป็นนวัตกรรมเจ้าเดียวในประเทศไทยที่ชงแล้วใสไม่ใส่สีไม่มีน้ำตาลนะครับแล้วตัวนี้ใส่แคลเซียมด้วยแต่ก็ไม่เหลืองไม่ขุ่นนะครับใครที่เคยกินสูตรแคลเซียมแล้วแบบว่าไปชงกับนมแล้วไม่แยกชั้นแสดงว่าเป็นแคลเซียมที่ไม่ได้ใส่จริงนะครับหรือว่าหลายเจ้าเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการใส่สีเข้าไปเลยใส่น้ำตาลเข้าไปเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับโปรโมชั่นที่วันนี้เอามาฝากกันเนี่ยมีข้อดีข้อหนึ่งครับคือเราจะแถมบัตรตัวแทนจำหน่ายเนี่ยฟรีไปด้วยนะครับอันนี้คือเป็นเซ็ตสมัครตัวแทนของ Amado โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดจะได้บัตรใบนี้ต้องจ่ายเพิ่ม 1,000 บาทแล้วก็เอาบีฟิน่าไป 1 กล่องนะครับแต่ว่าตัวนี้ครับวันนี้ถ้าซื้อเซตนี้ได้คอลลาเจนสูตรใหม่ของเราฟรีๆได้บีฟิน่าไปกินฟรีๆ1กล่องด้วยนะครับก็ได้บัตรไปเลยเนี่ยนะฮะวันนี้นะครับบัตรใบนี้สามารถเบิกสินค้า Amado ในราคาต้นทุนได้ตลอดถึงสิ้นปีแล้วค่อยต่ออายุกันปีต่อปีนะครับซึ่งบัตรใบนี้นะครับอย่างเช่นคอลลาเจนที่ทุกคนเคยซื้อกันเนี่ย1,990 ก็สามารถเบิกได้ในราคาเพียง 1,550 บาทก็เก็บ 440 บาทไว้เป็นกำไรหรือว่าซื้อซ้ำประหยัดลงนั่นเองนะครับแต่วันนี้ครับระหว่างคุยไปแป๊บเดียวครับนี่คือคอลลาเจนสูตรใหม่ของเราครับชงแล้วใสไม่ใส่สีมีแคลเซียมด้วยนะครับกินทุกวันเนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่กินน้ำอัดลมมาเยอะๆตลอดชั่วชีวิตนะครับหรือว่ากินกาแฟวันละ1 ถึง 2 แก้วไม่ได้ดูแลตัวเองไม่ได้แบบว่าเคยกินแคลเซียมบำรุงอะไรเลยแล้วรู้สึกว่ากระดูกก๊อบแก๊บหรือว่าไม่มั่นใจในเรื่องของกระดูกเนี่ยนะครับเพราะว่าแคลเซียมมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของกระดูกนะครับแล้ววันนี้ถามว่าทำไมวางกล่องนี้เอาไว้เพราะนี่คือโปรโมชั่นที่ซื้อ2กระป๋องนะครับแถม1กระป๋องในราคาเพียง 2,500 บาทและแถม Bifina EX ครับโปรไบโอติกอันดับ1จากญี่ปุ่นนะครับมูลค่ากล่องละ 1,590 บาทฟรีทันทีตัวนี้นะครับก็สามารถฉีกนะฮะฉีกซองนะครับแล้วก็กรอกปากนะครับไม่ต้องเคี้ยวนะครับแล้วก็กินน้ำตามเนี่ยประมาณ7ชั่วโมงครับ เขาเรียกว่าการขับถ่ายเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นนะครับจะทำให้ได้ย้อนกลับไปเป็นทารกอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นการเติมโปรไบโอติกนะครับให้กระบวนการขับถ่ายของเรานะครับแล้วลองดูเลยถ้าใครมีลูกเนี่ยจะเห็นเลยว่าการขับถ่ายของลูกเราเนี่ยสวยนะฮะซึ่งอันนี้นะครับก็จะช่วยแบบนั้นและอันนี้นะครับเป็นสินค้าอันดับ1 24 ปีซ้อนของญี่ปุ่นนะครับวันนี้เราเอามาให้ฟรีๆเลยนะครับวันนี้ย้ำโปรโมชั่นนะครับนี่คือเซ็ต Silver Collagen ซื้อ 2 แถม 1 แถมสินค้าอันดับ 1 จากญี่ปุ่น 24 ปีซ้อนโปรไบโอติกนะครับที่วันนี้กินแล้วมั่นใจในเรื่องขับถ่ายมากขึ้นนะครับไม่เรอไม่ตดเหม็นนะครับไม่ผายลมนะครับวันนี้จัดไปเลยนะครับแล้วก็แถมบัตรตัวแทนจำหน่ายฟรีๆไปเลยซึ่งปกติบัตรใบนี้เนี่ยต้องซื้อของ 36,000 บาทเลยนะครับถึงจะได้นะครับแต่วันนี้ให้ไปฟรีๆเลยนะครับแล้วก็สามารถเบิกสินค้าไปขายเอากำไรก็ได้หรือ สามารถเบิกซื้อสินค้า Amado ในครั้งถัดไปเนี่ยในราคาต้นทุนก็ได้นะครับ วันนี้ย้ำโปรโมชั่นรอบสุดท้ายครับ Silver Collagen Type 2 Plus Calcium Plus K2DT Plus วิตามินซีครับ ซื้อ 2 แถม 1 แถม Bifina EX โปรไบโอติกอันดับ 1 จากญี่ปุ่น 24 ปีซ้อนอีก 1 กล่องนะครับ 4 ชิ้นแค่ 2,500 แถมบัตรตัวแทนจำหน่ายฟรีด้วยสงสัยตรงไหน inbox มาถามนะครับ